สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตั๊กม้อคอฟฟี่นะครับ บริเวณสูงสุดของเขาค้อนะครับ นี่คือหน้า front นะ นอกจากมีคาเฟ่แล้วก็ยังมีร้านอาหารนะครับ นั่นคือโรงเตี๊ยมครับ โรงเตี๊ยมก็เป็นที่จัดเลี้ยงนะครับ อยู่คนละฝั่งกัน อยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับ มีทั้งคาเฟ่ตั๊กม้อ มีทั้งร้านอาหารนะครับ ที่นี่มีทั้งกาแฟและอาหาร นี่ครับ สวยงามนะฮะ <coughs> นี่คือส่วนที่เป็นส่วนที่กาแฟนะครับ มาดูวิวด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนสั่งอาหารมาทานได้ครับ สั่งกาแฟมาทานได้ อยู่บนโรงเตี๊ยมนะครับ มาดูวิวนะฮะ บริเวณนี้สูงสุดนะครับ ดูนะครับ เขาผาซ่อนแก้วดูนะครับ อากาศเย็นสบายครับ สวยงามนะ นี่เป็นเทือกเขาที่ติดต่อกับภูทับเบิกครับ อากาศเย็นสบาย ชมวิวครับ วิวภูเขาสวยงาม อากาศเย็นสบายครับ นี่เป็นส่วนอาหารครับ นี่นะฮะ ส่วนร้านอาหาร ตอนนี้เป็นส่วนกาแฟครับ เข้าไปดูชมวิวบริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นผาซ่อนแก้ว ชัดเจนนะอยู่นี่นะผาซ่อนแก้วนะครับนี่ฮะ ผาซ่อนแก้วจากมองจากตักม้อลงไปนะครับ สวยงามนะครับ ลมพัดเย็นสบายเนี่ยนี่ลมพัดวิววิววิว
เออพอพอ
บรรยากาศข้างใน นี่บรรยากาศด้านนอกครับ เห็นวิวภูเขาสวยงามนะครับ นี่ภูเขา กังหันลมจะอยู่ทางนู้นนะมองไม่เห็นตอนนี้นะครับ มีภูเขาสวยงามครับ สวยงามมาก อากาศลมพัดเย็นสบายครับยอดเขา อยากให้เชิญชวนท่านมาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันครับ นี่บริเวณสูงสุด ตักหมอนะครับ สถานที่เช็คอินอีกที่หนึ่งก็คือ พีโนลาเต้ครับ เป็นกาแฟนะฮะ มีสองที่นะครับ มีพีโนลาเต้ด้วยนะฮะ ที่หนึ่ง ฝั่งนี้นะพีโนลาเต้ มีให้บริการฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ก็ยังปิดปรับปรุงอยู่ครับ ฝั่งนี้ปิดปรับปรุงนะครับ อากาศเย็นสบายครับ จะมองเห็นเส้นทาง หมายเลข 12 นะฮะ ทางหมายเลข 12 ตอนนี้จะบางต้นสนก็คือ วัดป่าซ่อนแก้วครับ มาชมวิวภูเขา ที่พีโนลาเต้นะฮะ สวยงามครับ มีที่พัก ตรงนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่นะเนี่ย ส่วนนี้กำลังปรับปรุง ไม้ครับ มีที่พักนะมีบ้านพัก นะบ้านพักอยู่นี่นะครับ เยอะนะครับที่บ้านครับ ด้านล่างนี่ก็มีนะหลายหลังครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีโรงแรม โรงแรมพีโนลาเต้อยู่นี่ฮะนี่ มีที่พักนะครับ นี่ที่กาแฟครับ กาแฟพีโนลาเต้ตรงนี้นะฮะ ชมวิวภูเขานะครับที่พีโนลาเต้ สวยงามครับ อากาศเย็นสบายแม้จะมีแสงแดดนะครับ แม้จะมีแสงแดด อากาศเย็นสบายสบาย มีโรงแรม มีร้านขายของที่ระลึกนะครับ มีลานจอดรถทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ เนี่ยลานจอดรถข้างบนนะครับ แล้วก็มีลานจอดรถใต้ดิน อยู่ในนี้นะลานจอดรถใต้ดินอยู่ใต้ดินนะครับใต้ดินนะมีร้านขายของที่ระลึกอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเอาท์เลทครับ อากาศเย็นสบายจริงๆนะ ตอนนี้ส่วนซ้ายนี่เปิดนะครับ ส่วนขวากำลังปรับปรุงอยู่ มีตัวหนังสือใหญ่มาก ให้เช็คอินนะครับพีโนลาเต้ มีช่องกลาง ช่องระหว่างกลางให้ยืนนะครับ เช็คอิน นี่ครับช่องกลางพีโนลาเต้ให้เช็คอินนะฮะ เช็คอินตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ช่องบ่าวเดชกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ